สวัสดีค่ะทุกคนปูกี้นะคะ วันนี้ก็จะพามาทานหอยนางรมนะคะ ที่เดอะมอลล์บางแคในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ นี่เลยวันนี้ที่เราทานนะคะ ก็จะเป็นหอยของฝรั่งเศสนะคะ ตัวก็ไม่ใหญ่มากนะ แต่ก็โอเคหวานอร่อยดีนะคะ ก็ที่นี่จะมี 2 รุ่นนะคะทุกคน ก็ตอนนี้มีโปรโมชั่น 3 แถม 3 เลยนะคะ ถึงสิ้นเดือนมีนาคมนี้นะ 2564 นะจ๊ะ
ของกระเป๋าอีกหนึ่งใบ ซื้อยี่ห้อใดหยิบรถร่วมกันก็ได้ ก็น่ารักค่ะไอโยเกิร์ตกรีน ตรงเนี้ยค่ะ ตรงขวดฟ้าเขียวๆให้อีกสามขวด เอาเอาเที่ยว
ใส่เข้าไปนะทุกคน ใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ บีบเลมอนเข้าไปนิดนึงนะ จัดไป
แถมเกินนะคะ อันนั้นคู่19เลยได้สาวชมพูค่ะ0%ขอบคุณมากค่ะ ใช่กับของแถมหนูหมดนะ